เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ ดู ดู มาเลย ถอยหลังมาหาแม่ สี ถอยมา สีครับ สี หันหลังมา เร็ว ถอยหลัง ถอยหลังมาหาแม่ เก่งมาก ห้ามยุ่งน้อง ตกใจหมดเลยใช่ไหมฉีนวลลูก อ๋อชอบรังแกน้องใช่ไหมคะ ฮะ ฮะ ลุงชอบรังแกน้องใช่ไหมลูก เออ น้องหนีไกลๆแล้วนี่ยังมารังแกน้อง ลุงเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยลุงเนี่ย ฮะ รังแกน้องได้ไง หืม รังแกน้องได้ไง แม่สั่งว่าไง ห้ามรังแกน้องใช่ไหม สี ฟังแม่ไหม ฟังแม่เปล่า พอเขาพูดแล้วเฉยๆแต่งตัวหล่อ ไม่ต้องแต่งตัวหล่อแก่แล้ว
ลูกสะใภ้บอกเขาไม่เคยทะเลาะกันนะชาวบ้านหลายคนบอกก็ทะเลาะกันเลยแหละเพราะลูกชายไม่ได้กินแค่เหล้านะคะ
ทำหมันแล้ว หืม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  หืม
เมายาด้วยและปืนเพียบเลย
เกเรน้องทำไม บอกแม่สิเกเรน้องทำไมหืม
ออกไป เลี้ยงข้าวแล้วนะแม่ก็เอาตัวออกจากคุกมาให้แล้ววันนี้ยิงแม่อีกก่อนนี้นครศรีธรรมราชเมื่อคืนนี้หน่วยกู้ภัยเขาบอก
หืม หืมทำไมต้องไปหาเรื่องน้อง หืมหืม ทำไมต้องหาเรื่องน้องครับ ไหนบอกแม่ดิเพราะอะไรหงุดหงิดอะไร
แล้วเวลา ทีนะญาติ แบบ
อุตส่าห์ยอว่าเป็นเด็กดีนี่
คุณลุง ไม่มีนะคะก็จะเข้าไปกรีดยางนู่นไปหลังเที่ยงคืนเหตุการณ์นี้มีคนถูก